ชี้เป้าไอเทมที่ชาวออฟฟิศซินโดรมเนี่ยต้องมีเลยนะครับผม bewell Ergonomic Desk โต๊ะปรับระดับอัตโนมัติเพื่อสุขภาพไม่ว่าเราจะนั่ง หรือว่าจะยืนก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมตี๋ ice เนี่ยมีไอเทมที่จะมาชี้เป้าบอกให้กับเพื่อนๆนะครับที่ทำงานออฟฟิศนะฮะหรือไม่ว่าจะทำงาน work from home ก็ตามนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับโต๊ะตัวนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยเห็นถ้าดูคลิปอาตี๋รีวิวเนาะแบบว่าจะผ่านตามาบ้างเพราะว่าโต๊ะตัวนี้เนี่ยใช้ในการถ่ายคลิปหลายๆคลิปมาแล้วเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือโต๊ะ bewell Ergonomic Desk นะครับผมเป็นโต๊ะที่สามารถปรับระดับอัตโนมัตินะครับผมและก็ทำมาเพื่อเสริมสร้างเรื่องสุขภาพที่ดีด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ทำงานออฟฟิศนะครับผมหรือว่าตอนนี้กำลัง work from home อยู่อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังปวดไหล่ปวดคอหรือเรียกอาการนั้นว่าออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะครับผมซึ่งโต๊ะตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์ปัญหาตรงนั้นนะฮะให้มันมีการดีขึ้นมานะครับเบาบางขึ้นมาในเรื่องของปัญหาออฟฟิศซินโดรมนั่นเองแต่มันจะตอบโจทย์ขนาดไหนนะครับยังไงเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe นะครับให้กับ channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอรีวิวดีๆแบบนี้และจะได้มาอัปเดตคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเกี่ยวกับตัวโต๊ะนะครับขอแวะพูดกันเรื่องของอาการของออฟฟิศซินโดรมกันนิดนึงอาการของการเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดกับคนที่ทำงานออฟฟิศหรือไม่ได้ทำงานออฟฟิศก็ตามนะครับหรือกำลัง work from home อยู่ก็มีสิทธิ์เสี่ยงแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้กับการเป็นออฟฟิศซินโดรมตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะเกิดกับคนที่นั่งทำงานนะครับอยู่กับที่เป็นระยะเวลานานๆไม่ได้จะขยับตัวไปไหนนะครับผมกินข้าวก็กินข้าวอยู่ที่โต๊ะเนี่ยนะครับผมเออลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมานั่งอยู่ที่โต๊ะนี้เหมือนเดิมยาวๆทั้งวันนะครับผมอาจจะเกินกว่าระยะเวลาแปดชั่วโมงต่อวันนะครับผมก็ถือว่าเริ่มเข้าเป็นกลุ่มเสี่ยงการเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับผมซึ่งทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีวิจัยนะครับว่าการเกิดออฟฟิศซินโดรมตรงนี้เนี่ยไม่ได้แค่เฉพาะจะปวดตัวปวดอะไรต่างๆอย่างเดียวนะครับผมมันยังเสี่ยงไปในเรื่องของโรคต่างๆเพิ่มเติมได้อีกนะครับอย่างโรคหัวใจโรคเบาหวานนะครับผมโรคหลอดเลือดอะไรต่างๆตามมาอีกเยอะแยะถือว่าเป็นอันตรายอยู่พอสมควรเลยนะเป็นเรื่องที่แบบเราแบบวางใจไม่ได้เลยนะครับกับการเป็นออฟฟิศซินโดรมซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยใช้งานตัวของโต๊ะที่มันสามารถปรับระดับได้นะครับผมให้เราแบบมีการขยับนั่งก็ได้อะยึกลุกก็ทำงานต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับมีการขยับอะไรต่างๆเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวโต๊ะกันเลยนะกันว่าตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์กันขนาดไหนนะฮะในตัวของดีไซน์โต๊ะนี้นะครับนี่ตัวที่ตี๋ ice ได้มาตัวนี้เนี่ยมีขนาดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับถือว่าเป็นขนาดที่กลางๆและกันไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับผมแต่ถ้าแบบว่าบ้านของใครหรือว่าออฟฟิศของใครเนี่ยมีที่น้อยกว่านี้หรือว่ามีที่กว้างกว่านี้นะครับผมตัวของ bewell Ergonomic Desk ตัวนี้นะครับผมเขาก็มีอยู่สามขนาดให้เลือกเลยนะครับผมคือขนาดแรกหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบเซนติเมตรอันนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะแล้วก็ขนาดกลางนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบคูณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรอันนี้ก็ขนาดที่ ตี๋ ice ใช้อยู่นะครับผมกับอีกขนาดหนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบคูณแปดสิบเซนติเมตรก็น่าจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมและความหนาของตัว top โต๊ะตัวนี้นะครับมีความหนาอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับถือว่ามีความหนากำลังพอดีสามารถรับน้ำหนักได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมและดีไซน์ตัวโต๊ะตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวขอบนะครับผมเป็นขอบแบบโค้งเออดูดีไซน์แบบดูดีนะโดยตัว top ของโต๊ะตัวนี้นะครับผมเขายังทำมาจากไม้เคลือบเมลามีนด้วยนะฮะซึ่งไอ้ยี่สิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยมีความหนาแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานแน่นอนและที่สำคัญนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของตัว top โต๊ะตัวนี้เลยก็คือเขาเนี่ยสามารถที่จะกันน้ำได้นั่นเองนะครับผมเวลานั่งทำงานอย่างเดียวนะมีการหยิบนงหยิบน้ำมานั่งกินนู่นนี่นั่นแล้วเผลอทำน้ำหกอะไรแบบนี้บางคนกังวลว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมันจะซึมลงไปแล้วมันจะบวมมันจะอะไรต่างๆขึ้นมานะครับแต่โต๊ะของ bewell ตัวนี้เนี่ยเขาเคลือบสารไว้นะครับผมสามารถกันน้ำได้เลยซึ่งตัวของ top โต๊ะตัวนี้นะครับผมเขาก็มีให้เลือกสองสีด้วยกันเผื่อใครแบบไม่ชอบแบบความเป็นขาวๆเนี่ยอยากจะได้เป็นความแบบไม้ๆหน่อยนะครับเขาก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสีไม้ให้เลือกเหมือนกันนะครับก็คือสองสีสีขาวกับสีไม้นะครับผมส่วนขาโต๊ะที่รองรับน้ำหนักโต๊ะตัวนี้นะครับผมเขาก็ทำมาจากตัวของเหล็กกล้าคาร์บอนนะครับที่มีความแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับผมแถมตัวคานที่อยู่ตรงกลางโต๊ะนะครับผมยังเป็นคานแบบคู่ที่มาช่วยเสริมทำให้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมเลยทีเดียวเผื่อใครนะแบบว่าอยากขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟนะครับผมสามารถเอาโต๊ะตัวนี้เนี่ยไปนั่งร้านได้เลยนะครับโอ้โหและนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของขาโต๊ะนะบางคนก็บอกโอ้เป็นสีดำมันเข้มจนเกินไปอยากจะได้สีอื่นมีไหมนะครับมีนะครับผมมีให้เลือกกันอีกสามสีนะครับผมคือสีขาวสีดำตัวนี้กับอีกสีหนึ่งคือสีเทาอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะ mix and match จะเป็น top สีไม้ขาโต๊ะสีขาวจะขาโต๊ะสีเทาอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็แล้วแต่ taste ของแต่ละคนก็แล้วกันนะฮะแล้วขาโต๊ะตัวนี้นะครับผมเขาก็จะแบ่งออกเป็นสาม stage นะครับผมที่จะช่วยให้การปรับระดับเนี่ยมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นมาตุ๊ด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 แต่ก็ยังคงมีความเร็วนะเผื่อใครแบบรีบๆนะอยากจะปรับขึ้นนั่นขึ้นนี่เนี่ยเวลาเรานานๆมันก็อาจจะแบบว่าบั่นทอนหัวใจนะฮะและนอกจากนี้นะครับผมตัวของมอเตอร์เนี่ยปกติโต๊ะที่เป็นการปรับระดับได้เนี่ยเขาก็อาจจะให้มาเป็นหนึ่งมอเตอร์นะครับผมแต่ตัว bewell Ergonomic Desk ตัวนี้นะครับเขามีมอเตอร์ในการปรับระดับมาถึงสองตัวนะครับผมแยกกันเลยนะซ้ายขวาที่จะช่วยให้การปรับระดับเนี่ยมีความรวดเร็วแล้วก็มีเสียงที่เงียบแล้วก็ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งในการปรับระดับความสูงของโต๊ะ bewell ตัวนี้นะครับผมระดับต่ำสุดที่เขาปรับได้เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเซนติเมตรเลยนะครับผมมาเผื่อใครแบบว่ามีลูกมีหลานเนี่ยอันนี้หลุดเฟรมไปแล้วนะครับผมมีลูกมีหลานเนี่ยจะนั่งเล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยตัวนี้เขาก็สามารถไปแบบต่ำได้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับหรือตัวนี้ก็สามารถปรับได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ตรงนี้เลย นี่ ระดับสูงสุดของเขานะครับที่สามารถปรับได้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับผมแม่ค่อยๆมาดูดูความเร็วนะครับจากต่ำสุดไปถึงจุดสูงสุดของเขานะฮะ อ่ะจะเลยละเลยละไปแล้วไปแล้วไปเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย นี่โหโหมิดคอเลยเดียวเชียวนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสูงสุดของเขาใช้เวลาแป๊บเดียวในการเริ่มจากหกสิบจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยอันนี้ถือว่าแป๊บเดียวนะไม่นานนะครับผมซึ่งตัวปรับระดับของเขานะครับผมจะอยู่ที่ด้านขวาของโต๊ะอันนี้แล้วแต่จริงๆตอนติดตั้งมันสามารถปรับได้นะครับซึ่งตัวปรับระดับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีระดับความสูงนะครับผมเป็นแบบตัวเลขดิจิตอลเนี่ยให้เราเห็นได้เลยนะว่าตอนนี้เนี่ยมีความสูงเท่าไหร่แล้วนะครับผมจะได้ปรับระดับให้มันเหมาะสมกับเราได้นั่นเองนะครับการปรับระดับเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมเพียงแค่เราเนี่ยไปกดที่ปุ่มขึ้นหรือปุ่มลงค้างไว้อันนี้เขาก็สามารถปรับให้เลยพอปล่อยเขาก็จะหยุดเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้หลายๆคนนะครับผมมีความสูงตรงนี้เนี่ยมองชัดแล้วหลังตรงนี้กำลังดีเลยความสูงประมาณนี้นะครับผมอยากจะเซฟค่านี้เก็บไว้เราต้องไปจำตัวเลขไหมไม่ต้องนะครับผมเพราะว่าตัวของ bewell ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะบันทึกนะครับค่าความสูงที่เหมาะสมกับเราได้เลยนะครับผมเพียงแค่เราไปกดตรงแป้นควบคุมนะครับผมกดตัว S แล้วก็ไปเลือกตัวเลขว่าเราจะเซฟไว้ตรงไหนเนี่ยในครั้งถัดไปพอเราไปกดตัวเลขนั้นนะครับมันก็จะกลับมาตรงความสูงที่เราเซฟไว้นั่นเองเผื่อบ้านใครเนี่ย มีการใช้งานโต๊ะนี้หลายๆคนนะครับบางคนก็จะมีความสูงที่มันพอดีไม่เหมือนกันอ่านี่ก็สามารถกดเซฟได้เลยเพื่อในการใช้งานครั้งถัดไปจะได้สะดวกและก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ค่าความสูงที่มันถูกกับสรีระของเรานั่นเองและหนึ่งอย่างนะครับผมที่ ตี๋ ice คิดว่าเอ้ยตัวนี้มันเจ๋งนะเพราะว่าเขามีระบบ safety ระบบป้องกันความปลอดภัยด้วยนะครับเวลาเราเซตค่าต่างๆไว้นะครับผมแล้วบังเอิญมันไปมีสิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็นจากด้านบนหรือว่าจากด้านล่างจะเป็นพนักขาเก้าอี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเขาจะทำการหยุดอัตโนมัติแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาอยู่ในจุดที่มันปลอดภัยโดยไม่ไปแบบกดบี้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 จนของเราเสียหายนะครับผมตรงนี้เขาก็มีระบบ safety ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะฮะก็จะเห็นได้ว่าโต๊ะตรงนี้นะครับผมสามารถรองรับการทำงานได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งทำงานยืนทำงานเพื่อให้เราเนี่ยขยับขยายบางทีเรานั่งนานมันก็เมื่อยไปอ่ะอยากจะลุกขึ้นมามีการยืดเส้นยืดสายเนี่ยมันก็จะช่วยในการ ลดการเป็นออฟฟิศซินโดรมของเรานั่นเองนะครับผมหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเอาโต๊ะนี้เป็นโต๊ะตรงกลางของออฟฟิศก็ได้ แล้วเราจะมาประชุมเนี่ยเราก็ค่อยๆ ปรับความสูงมาเพื่อยืน brainstorm อะไรแบบนี้กันก็ได้นะครับผมอ่าหรือว่าบางคนอ่าแบบว่าออกกำลังกายอยู่นะลู่วิ่งลู่วิ่งเราก็สามารถเอาโต๊ะนี้เนี่ยปรับระดับความสูงไปวางไว้ข้างหน้า เพื่อวางตรงคอมพิวเตอร์วางจอทีวงทีวี เอาไว้ดูหนังดู Netflix อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันไม่ใช่แค่เฉพาะว่าเราจะเอาไปทำงานอย่างเดียวนะครับผมมันประยุกต์ใช้ได้หลากหลายเลยนะครับผมกับโต๊ะ bewell Ergonomic Desk ตัวนี้นะครับและในเรื่องของการติดตั้งล่ะจะติดตั้งยากไหมนะครับผมอันนี้ตี๋ ice กับทีมงานก็ช่วยๆกันติดมันก็สามารถติดได้นะไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับซึ่งจริงๆเขาก็มีพวกคู่มือต่างๆเนี่ยให้เราสามารถทำตามได้แบบง่ายๆอยู่แล้ว หรือว่าถ้าใครแบบไม่เห็นภาพนะครับเขาก็จะมีวิดีโอสอนในการติดตั้งให้ด้วยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยู่กรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับผมเขาก็ยังมีบริการในการเข้าไปติดตั้งที่ออฟฟิศหรือว่าที่บ้านได้อีกด้วยนะครับผมและก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญไปให้ความรู้เรื่องของออฟฟิศซินโดรมนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมนอกจากนั้นนะครับผมตัว bewell Ergonomic Desk ตัวนี้เนี่ยเขายังมีประกันนะครับผมในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเผื่อเราขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆ บางคนกลัวพังมันจะพังง่ายหรือเปล่าเพราะเราใช้ขึ้นปรับระดับทุกวันนะครับตัวนี้เขาก็มีประกันตัวมอเตอร์แล้วก็ระบบไฟฟ้าเนี่ยสูงถึงสิบปีกันเลยทีเดียวนะครับผมใช้กันไปยาวๆสิบปีจุกๆกันไปเลยนะครับและถ้าบังเอิญนะครับผมเราใช้งานไปแล้วมันเกิดปัญหาแล้วก็เกิดเสียหายนู่นนี่นั่นระบบรุ่นล้วนอะไรแบบนี้นะครับผมในระยะเวลาเจ็ดวันนะก็สามารถเปลี่ยนสินค้าได้เลยนะครับผมโดยส่วนตัวของ ตี๋ ice แล้วนะครับผมได้ใช้ตัวนี้ในการรีวงรีวิวนู่นนี่นั่นคิดงงคิดงานก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าอ่ะในการปรับระดับได้แล้วก็มีโต๊ะที่มันเข้ากับสรีระของเราเนี่ยมันก็จะช่วยแบบว่าอาการปวดลงปวดหลังมันก็ค่อยๆเริ่มจะบรรเทามันทุเลาลงไปนั่นเองนะฮะและก็รู้สึกว่าแบบว่าบางทีเราเปลี่ยนท่าในการทำงานบ้างนะครับมันก็มีความแบบกระปี้กระเป๋ายืนทำงานอะไรแบบเนี้ยช่วยให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมและก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตเกี่ยวกับโต๊ะ bewell ตัวนี้นะครับผมคือโต๊ะจะไม่มีที่พักเท้านะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าชอบนั่งทำงานแล้วเอาเท้ามาวางมีที่พักเท้าอะไรแบบนี้เนี่ยตัวนี้อาจจะไม่มีมาให้นะครับและถ้ามาพูดถึงเรื่องของราคานะครับผมหลายๆคนก็อาจจะแบบเดาๆว่าเฮ้ยพี่ไอตัวโต๊ะที่มันมีระบบไฟฟ้าสามารถปรับขึ้นลงอัตโนมัติตัวนี้เนี่ยมันจะไปหลัก สามหมื่น สี่หมื่น มันจะแพงไปหรือเปล่านะครับผมสำหรับตัวของ bewell Ergonomic Desk ตัวนี้นะครับผมราคาไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับผมเริ่มต้นเนี่ยตัวนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมคือตัวขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับคูณ หกสิบ เซน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครมองเป็นขนาดเท่าตี๋ ice นะครับผมอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสี่สิบคูณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะอันนี้ก็เลือกเอาแล้วกันเนาะและถ้าเราเอามาเปรียบเทียบในเรื่องของราคาบริการหลังการขายนะครับผมกับแบรนด์ที่เป็นชั้นนำอย่าง bewell ด้วยแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีความคุ้มค่านะและเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับในช่วงนี้สำหรับใครที่กำลังทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านเป็น work from home อะไรแบบนี้นะครับผมเมื่อเราแลกกับการที่ต้องมาเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับผมมาป่วยระยะยาวแบบนี้เนี่ยราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับช่องทางในการสั่งซื้อตัวของ bewell ตัวนี้นะครับก็มีทั้ง Shopee นะฮะ Lazada แล้วก็ตัวของเว็บไซต์ bewell เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตี๋ ice จะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่คำอธิบายและกันใครสนใจก็เข้าไปกดภาพตรงนั้นได้เลยนะครับผมและพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะและสนใจอยากจะได้โต๊ะ bewell ขึ้นมานะครับผมทางช่องทาง Shopee นะครับผมเขาก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยใส่โค้ดนี้ลงไปนะครับผมก็จะได้ส่วนลดไปเลยนะครับผมห้าร้อยบาททันทีเลยนะฮะโดยโค้ดนี้นะครับผมสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยนะฮะแต่ต้องบอกเลยนะว่าโค้ดนี้เนี่ยไม่สามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นๆในร้านของ bewell Official Store ใน Shopee ได้นะครับผมใช้ได้เฉพาะกับตัวโต๊ะ bewell Ergonomic Desk ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมอ่ะยังไงใครที่สนใจก็ลองเอาโค้ดนี้ไปกรอกไปซื้อกันดูแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ